ท่านนายกคะ คือ สื่ออยากจะขอบคุณท่านนายกอะค่ะที่ช่วยตรวจโควิดให้กับสื่อ แล้วก็จะได้มีความสบายใจในการทำงานด้วยกันนะคะแล้วก็ คือหลายคนก็อยากบอกว่าถ้ามันครบรอบ 14 วันแล้วค่ะก็อยากจะตรวจอีกรอบหนึ่ง เพื่อที่จะได้สบายใจ กันได้อย่างเต็มที่อย่างเงี้ยค่ะท่านนายกได้ไหมคะ
ก็เดี๋ยวพิจารณานะเราไปพิจารณาต่อไปนะ ว่าเหตุผลและความจำเป็นในการตรวจนะครับ มันอาจจะมีวิธีการตรวจอีกหลายรูปแบบนะ ก็สวัสดีนะครับบรรดาสื่อมวลชนที่รักทุกท่าน ตลอดจนประชาชนที่ติดตามข่าวสาร ในการดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องการบริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ครั้งที่ 2 ในวันนี้นะครับ ทุกคนทราบดีอยู่แล้วว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดในรอบใหม่ที่เกิดขึ้นนั้นก็เป็นที่วิตกกังวลของทั้ง ประชาชนและรัฐบาลกับทุกภาคส่วนนะครับทำให้เกิดผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจอีกมากมายนะครับทั้งนี้ก็เราก็จำเป็นต้องมีการปรับมาตรการอย่างต่อเนื่อง วันนี้ก็ทั้งมาตรการในการสกัดกั้นควบคุมป้องกันการแพร่ระบาดต่างๆนั้น รวมความถึงเรื่องการรักษาการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามก็อยู่ในเกณฑ์ที่เราสามารถรับได้ควบคุมได้อยู่ในปัจจุบันนะครับถึงแม้ว่าสถานการณ์ประจำวันนั้นจะมีมากก็ตามแต่ทั้งนี้สาเหตุก็คือเนื่องจากเรามีการตรวจเชื้อในวงกว้างในเชิงรุกมากยิ่งขึ้น แล้วก็นำคนเหล่านั้นเข้าสู่ในระบบการควบคุมการรักษานะครับการป้องกันการแพร่ระบาด อันนี้วันนี้ก็มีการประเมินสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับวันต่อวัน แล้วก็มาตรการต่างๆนี้ก็จะออกมาเป็นเดือนต่อเดือนนะหรือเร็วกว่านั้นถ้าหากว่ามาตรการที่ออกมาแล้วไม่ได้รับการตอบสนองจากทุกภาคส่วน ในการนำสู่การปฏิบัตินะครับ ในส่วนของการเข้มงวดกวดขันการกระทำความผิดจากการลักลอบเล่นการพนันบ่อนต่างๆเหล่านี้ได้มีการติดตามจับกุมดำเนินคดีมีผลจำนวนมากขึ้นนะครับทั้งนี้ก็เกิดจากความร่วมมือของทุกภาคส่วนด้วยกันนะครับในฐานะที่เราต้องทำงานร่วมกันทั้งหมดนะครับ ในเรื่องของวัคซีนวันนี้ก็มีการพูดคุยเรื่องการจัดหาวัคซีนวันนี้ก็เราก็ยืนยันในจำนวนวัคซีนที่เราสั่งจองไปแล้วนะครับแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราต้องดูในเรื่องของประเทศต้นทาง เขาด้วยที่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ต่างๆซึ่งวันนี้ก็มีการเจรจากันอย่างต่อเนื่องนะครับก็คาดว่าจะน่าจะได้รับตามกำหนดเวลานะครับเมื่อได้รับตามกำหนดเวลามาแล้วเราก็กำหนดว่าเราจะฉีดกันยังไงฉีดใครแต่ทุกคนก็มีสิทธิ์ในการเข้าถึงวัคซีนทุกคนนะครับแต่ทั้งนี้ก็ขึ้นกับจำนวนวัคซีนที่จะทยอยเข้ามาตามลำดับนะครับมันไม่ใช่เฉพาะเราคนเดียว นะมันต้นทางมันเริ่มมาจากนอกประเทศแล้วมาผลิตนะครับถ่ายทอดเทคโนโลยีผลิตในประเทศไทย นะครับซึ่งเราทราบดีอยู่แล้วนะครับ ซึ่งวันหน้านั้นก็อาจจะมีการ เพิ่มในเรื่องของการผลิตถ้ามีวัคซีนตัวอื่นเพิ่มมาอีกแล้วก็มีการเจรจาทุกประเทศนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของเราจะต้องปฏิบัติตัวตามมาตรการ อย่างเคร่งครัดตั้งการไว้สูงถึงแม้ว่าจะมีการฉีดวัคซีนแล้วก็ตามนะครับก็ต้องระวังเหมือนเดิมนั่นแหละนะเพียงแต่ว่าต้องการที่จะเพิ่มภูมิคุ้มกันหมู่ขึ้นมาให้ได้ในจำนวนที่เป็นมาตรฐานของสาธารณสุขนะครับ ในส่วนของการพัฒนา วัคซีนในประเทศก็เช่นเดียวกันแล้วสนับสนุนให้สถาบันทางการแพทย์อยู่หลายแห่งด้วยกันในขณะนี้มีงบในการวิจัยและพัฒนานะครับซึ่งอยู่ในขั้นตอนที่จะต้องดำเนินการต่อเนื่อง รัฐบาลก็สนับสนุนพร้อมทั้งก็เตรียมที่จะต้องสนับสนุน บริษัทอื่นๆในการที่วัคซีนคงไม่ใช่เฉพาะวัคซีนโควิดนะเพื่อประโยชน์ในเรื่องของการผลิตวัคซีนอื่นๆด้วยในอนาคตนะครับ ในเรื่องของบุคลากรทางการแพทย์เจ้าที่ทุกฝ่ายที่ทำงานในขณะนี้ทั้งฝ่ายความมั่นคงด้านสาธารณสุขกระทรวงมหาดไทยกระทรวงแรงงานต่างๆก็ได้เอาทุกอย่างมาบูรณาการร่วมกันนะครับทั้งในเรื่องของการป้องกันการแพร่ระบาด ไม่ว่าจะในโรงงาน หรือในพื้นที่ต่างๆที่มีแพร่ระบาดโดยเฉพาะในพื้นที่ของสมุทรสาครใช่ไหม พูดถูกกันแล้ว ถ้าพูดจังหวัดผิดทุกทีนะมันใกล้ๆเคียงกัน วันนี้ก็มีการ ดำเนินมาตรการผ่อนคลายไปหลายอย่างด้วยกันเดี๋ยวโฆษกก็จะชี้แจงรายละเอียดเพิ่มมากขึ้นนะครับ การเปิดสถานที่ทำการการเปิดโรงเรียนซึ่งจะต้องมีการเฉพาะออกมาทุกคนต้องปฏิบัติตามเหล่านี้นะครับถ้าไม่ปฏิบัติตามก็คงจะต้องปิด นะครับเป็นเฉพาะรายเฉพาะแห่งไปเพราะฉะนั้นขอความร่วมมือด้วยนะครับผมได้เน้นย้ำให้ทุกส่วนการที่เกี่ยวข้องได้มีการเข้าไปตรวจสอบนะให้เกิดความชัดเจนเกิดขึ้นไม่ว่าจะสถานที่ต่างๆที่มีการผ่อนคลายไปแล้วนี้นะครับและจะมีสายตรวจเบียงต่างมากขึ้นในสถานที่ต่างๆเหล่านั้นที่มีความเสี่ยง นะมีสายตรวจของตำรวจทหารต่างๆนะตรวจสอบในพื้นที่ถ้าสถานที่ใดที่ไม่ปฏิบัติตามมาตรการนี้ก็ต้องถูกดำเนินการโดยเด็ดขาดนะครับ เรื่องของการเรียนการสอนเช่นเดียวกันคือวันนี้เรามีทั้งออนไลน์ออฟไลน์ต่างๆนะครับอันนี้ก็ให้กระทรวงศึกษาได้พิจารณาแก้ปัญหาตรงนี้ได้แล้วนะครับก็ขอความมือด้วยนะครับ ก็พยายามจะทำให้ทั่วถึงให้มากที่สุด เพราะนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับโรงเรียนด้วยขึ้นอยู่กับสสจ.จังหวัดด้วยนะครับวันนี้ก็ทราบว่าจะมีการ ถ้ามันมีพื้นที่แพร่ระบาดมากอาจจะเรียน วันเว้นวัน วันเว้น2 วันอะไรก็แล้วแต่แล้วใช้การเรียนออนไลน์เสริมเข้าไปนะครับวันนี้เราต้องแก้ปัญหาตรงนี้ให้ได้ให้เข้าถึงให้ได้ ผู้ปกครองก็จำเป็นต้องเหนื่อยหน่อยตอนช่วงนี้นะก็ถือว่าเป็นความร่วมมือระหว่างกันนั่นแหละ นะในส่วนของสถานการณ์ที่จังหวัดสมุทรสาครวันนี้เราก็ได้มีการปรับระดับของจังหวัดต่างๆเป็น4ระดับด้วยกันเดี๋ยวคงชี้แจงรายละเอียดอีกครั้งนะครับ จังหวัดที่มีความเสี่ยงมีความเข้มข้นในการดูแลในการเข้มงวดก็ยังคงเป็นสมุทรสาคร เป็นหลักนะครับกับกรุงเทพมหานครก็ในส่วนที่พื้นที่ติดต่อกับสมุทรสาครเราต้อง control ตรงนี้ให้อยู่ในพื้นที่ตรงนี้ให้ได้แล้วก็คลี่คลายสถานการณ์ตรงนี้นะครับตรงอื่นก็ ระมัดระวังสกัดกั้นแก้ปัญหามาตรการถ้าทุกคนเคารพมาตรการผมว่ามันจะคลี่คลายได้โดยเร็วนะครับเหมือนครั้งแรกๆที่เราผ่านมานะครับ ในส่วนของเรื่องการวิจัยและพัฒนาเหล่านี้ก็เช่นเดียวกันนะครับผมบอกแล้วว่าเราจะต้องพัฒนาทั้งในส่วนของ วัคซีนในการผลิตเองในการที่จะมีโรงงานผลิตเองนะครับ เพราะวันนี้มาตรฐานก็ยังเข้ามาตรฐานได้เพียงในไม่กี่แห่งของเรานะทุกคนทราบดีอยู่แล้วนะครับผมคงไม่ไปพูดถึงตรงนี้ วันนี้หลักๆก็คือในเรื่องการผ่อนคลาย ในบรรดาสถานประกอบการธุรกิจต่างๆแล้วก็เพื่อให้เกิดความเป็นปกติของประชาชนโดยรวมแต่ทุกคนต้องระมัดระวังตัวเองให้มากที่สุดสิ่งสำคัญที่สุดคืออย่าปกปิด นะแล้วก็เฝ้าระวังในการไปในสถานที่ต่างๆที่ผ่อนคลายไปแล้วเนี่ยต้องระมัดระวังมากที่สุด นะครับการดื่มสุราหรือการต่างๆก็ต้องระมัดระวังตัวเองให้มากขึ้นนะครับแล้วก็ ต้องนึกถึงคนอื่นเขาด้วยแล้วกันก็เหมือนกับการ ระมัดระวังเรื่องการจราจรนั่นแหละนะรักตัวเองรักครอบครัวรักคนอื่นเขาด้วย นะเอาไปแพร่เชื้อคนอื่นหรือไปรับเชื้อมาแล้วก็แพร่ มันเป็นความรับผิดชอบของทุกคนนะ เพราะว่าเราก็ทำงานด้วยมาตรการต่างๆด้วยเจ้าที่ที่จำนวนจำกัดนะเพราะฉะนั้นประชาชนส่วนใหญ่นะจะเป็นผู้ ที่ทำได้ดีที่สุดนะก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับในช่วงที่ผ่านมาและที่จะร่วมมือกันต่อไปนะครับ สำหรับในเรื่องการสอบถามวันนี้เรื่องของกรณีการปิดกิจการโรงแรมมันไม่มีปิด2อย่างคือปิดโดยรัฐสั่งปิดนะครับส่วนการสั่งปิดหรือการปิดเองวันนี้ผมก็ให้ดำเนินการตรงนี้แล้วไปดูแลเพื่อจะได้เข้าในเรื่องกติกาการใช้ กองทุนประกันสังคมส่วนหนึ่งส่วนที่เหลือ ถ้าจำเป็นก็ทางกระทรวงคลังก็จะเตรียมงบประมาณตรงนี้ไว้ให้วันนี้ผมก็ทราบทางกระทรวงแรงงานได้แก้ปัญหาไปได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับไม่ว่าจะมาตรา33มาตราอื่นอะไรก็ตาม ก็มีเหลือประมาณสัก9ล้านคนเศษนะประมาณ10ล้านนะที่ผมได้ทราบยอดในปัจจุบันนะครับ ท่านถามว่าใช้เงินส่วนไหนเงินส่วนไหนมันจากส่วนไหนก็ต้องกระทรวงการคลังเลยทั้งงบประมาณสิครับนะ มันจะหาจากที่ไหนนะ การฉีดวัคซีนโดสแรกก็ถ้ามาก็ฉีดได้ ตามกำหนดนั่นแหละนะถ้าเขาส่งมา ตามที่เจรจาไว้แล้วเดิมใช่ไหม มันก็คืออยู่วัคซีนเนี่ยเราก็พร้อมจะฉีดตลอดเวลาแหละวันนี้ก็ให้ทำแผนในเรื่องการแจกจ่ายในการเตรียมการฉีดวัคซีนในการสร้างการรับรู้นะครับตามที่เราเจรจาไว้ถ้าได้เข้ามาก็ตามนั้น นะหรืออาจจะมีการปรับแผนบ้างอะไรบ้างก็เป็นรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งตามสถานการณ์นะครับ เรื่องต่อไป เรื่อง สหภาพยุโรปก็ฟังเขาไว้นะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของกลุ่มสหภาพของเขาใช่ไหม อันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งนั่นแหละคือสิ่งที่เราต้องพิจารณาโดยถี่ถ้วนนะครับ เพราะเราก็ทำเต็มที่แล้วในเรื่องของการเจรจาในการตกลงในการรับในการซื้อต่างๆก็แล้วแต่ครบถ้วนหมดแล้วล่ะนะทั้งนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับประเทศต้นทางเขาด้วยนะครับ ผมก็หวังยิ่งว่าทุกอย่างจะได้เป็นไปตามแผนที่เราวางไว้ เรื่อง หวั่นไหวก็จะตีฝ่ายค้านที่ไม่วางใจผมไม่หวั่นไหวผมไม่ใช่คนตกใจง่ายอยู่แล้วนะผมเป็นทหารมาก่อน นะและควบคุมบัญชาคนจำนวนมากอยู่ในสถานการณ์ที่คับขันมาหลายหลายครั้งด้วยกันผมคงไม่ใช่คนใจอ่อนนะหวั่นไหวไปทุกเรื่องคงไม่หวั่นไหว นะก็ทุกคนเข้มแข็งดีโดยเฉพาะพรรคร่วมรัฐบาลก็ร่วมมือเป็นอย่างดีในการที่จะเตรียมชี้แจง นะในส่วนที่ฝ่ายค้านยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับ เรื่องเนื้อหาเรื่องสถาบันผมก็คิดว่าทุกคน ก็ดูอยู่แล้ววันนี้รัฐธรรมนูญกำหนดไว้ว่าอย่างไรก็ตามนั้นนะครับผมไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้ เรื่องเบี้ยสูงอายุ วันนี้ก็ต้องดูว่ากติกากฎหมายกฎระเบียบมันมีไว้อย่างไรอยู่มันมีกฎอยู่นะเพราะฉะนั้นตอนนี้เป็นเรื่องของการทำงานก็ผมให้พิจารณาการแก้ปัญหาไปเป็นขั้นเป็นตอนนะอาจจะต้องมีการแก้ไขกฎระเบียบอะไรบางอย่าง นะทั้งนี้กำลังหารือกันอยู่ตรงนี้ผมก็ไม่อยากให้ใครเดือดร้อนนะ แต่ทุกคนถ้าทุกคนรู้ว่า ถ้ารู้นะว่าตัวเอง ทำไม่ถูกอะไรต่างๆก็ยกเลิกซะ นะไม่งั้นมันก็เกิดความไม่เป็นธรรมไม่เท่าเทียมกันนี่ธรรมดาทุกคนก็รู้บางคนอาจจะรู้บางคนอาจจะไม่รู้ รู้เท่าไม่ถึงการบ้างอะไรมันก็ต้องพิจารณากันไปตามความเหมาะสมนะเพราะนั้นเป็นเรื่องของการใช้จ่ายของมันภาครัฐนะเพราะนั้นมันมีสองด้านเสมอนะก็ขอให้ทุกคนได้เข้าใจด้วยหลายเรื่องก็เช่นเดียวกับกฎหมายทุกตัวนะมันมีกฎหมายทุกคน แล้วก็ จริงๆแล้วเขาก็เขียนไว้ว่าคนไทยทุกคนต้องเคารพกฎหมาย นะต้อง แล้วก็ถ้ามีปัญหาอะไรมาก็ไปต่อสู้กระบวนยุติธรรมก็ว่ากันมาเราก็พยายามจะแก้ไขในเชิงบริหารให้ได้ด้วยก็แล้วกันนะขอบคุณนะจ๊ะ อื่นๆเดี๋ยวฟังจากทางโฆษกเนาะ